สวัสดียามเช้าครับทุกคน เพื่อนสมาชิกทางกลุ่มไลน์ ทางเฟซบุ๊กทุกท่าน 6 นาฬิกากับ 35 นาที นี่คือบรรยากาศที่บ้านกลางทุ่งนายามเช้า อากาศเย็นๆ หนาวเหน็บเลย ต้องห่มผ้าห่มสองชั้นเลยนะครับ ที่บ้านกลางทุ่งนา ยามเช้าๆ จะประมาณนี้เลยนะครับ ตามที่เห็นเลย สวยมาก คือบรรยากาศหน้าหนาว หน้าแล้ง แต่ละฤดูกาลก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไป ฝั่งนี้ที่ผมยืนอยู่คือฝั่งคุ้มบ้านจากชุมชนลงไปที่แปลงนาบ้านกลางนา ในโอกาสปีใหม่ 2565 ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ดังสิ่งที่หวังไว้นะครับ ใครเดินทางท่องเที่ยว หรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัด ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยไปในทุกเส้นทางนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ